สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้า 182 นะคะ ในเรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอามาดู ครั้งที่แล้วเราหาความยาวรอบรูป รอบรูปก็คือรอบรูปที่ครูชี้อยู่นี่นะคะ คือ AB BC CD และ DA คือหาความยาวรอบรูปก็คือเอาด้านนี้มาบวกกัน นะเอาด้านนี้มารวมกัน หรือใช้สูตร 2 วงเล็บกว้างบวกยาว แต่วันนี้เราจะหาพื้นที่ก็คือพื้นที่ด้านในที่คุณครูกำลังใช้ ปากกาเนี่ยขีดให้ดูพื้นที่ก็คือด้านในนี่นะคะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า B C D A เราจะอ่านตามเข็มนาฬิกาก็ได้ หรือทวนเข็มนาฬิกาในที่นี้อ่านตามเข็มนาฬิกาก็เป็น B C D A นะคะ คือความกว้าง ความกว้าง คูณด้วยความยาวกว้างเท่าไหร่ เรามาแทนค่าความกว้างเท่าไหร่ ความกว้าง 4 เซนนะคะ ความยาวเท่าไหร่ ความยาว 5 เซน เพราะนั้น 4 5 ได้ 20 5 4 ก็ได้ 20 20 ตาราง พื้นที่ตรงนี้ตอบเป็นตารางเซนติเมตรนะคะครูไม่ได้ทวนในเรื่องของการวัดมุมให้นะ เรามาวัดมุมฉาก ในรูปนี้ถ้าเขาวัดด้านฐานก็คือ DC DC เป็นด้านฐานเวลานับมุมฉากวันนี้ที่เชื่อใช้ ไม้โปรเจคเตอร์แบบสี่เหลี่ยมนะคะ มาใช้ไม้โปรเจคเตอร์ดูตามนี่เห็นไหมคะใช้เลข3นี่กลับหัวลงแล้วก็ 90 มันจะตรงที่ครูชี้อยู่ นะคะ ในกรณีที่ใช้ไม้โปรเจคเตอร์เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ ใช้เลข3กลับลงมาเห็นไหมตรงขีดเนี่ยนะคะ แล้วก็มันจะได้ 90มาขีดไป ตรงนี้คือลักษณะการใช้ไม้โปรเจคเตอร์ในรูปของสี่เหลี่ยม ไป วาดเป็นรูปนะคะ teacher ทำสัญลักษณ์ให้ก็คือด้านกว้าง ด้านกว้าง AB มันจะเหมือนกับประตูเลยเนาะด้านกว้างนี่คือด้านบนถ้า AB ใช้สัญลักษณ์คือ1ขีด ด้านกว้าง ด้านยาวก็คือ BC หรือ CB ก็คือใช้2ขีดเห็นไหมอยู่ตรงข้ามกัน AD ตรงข้ามกับ BC เท่ากัน ด้าน AD หรือ DA 5 เซนเพราะนั้น BC หรือ CB ก็ 5 เซนด้วยมันอยู่ตรงข้ามกัน ส่วน AB เป็นด้านกว้างเท่าไหร่ ด้านกว้าง 4 เซนเพราะฉะนั้น DC ก็ 4 เซนด้วย เพราะมันอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะ เพราะนั้นพื้นที่ข้อนี้คำตอบก็คือ 20 ตารางเซนติเมตรนะคะโอเคไหมคะ เรามาดูการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากขคงครูอ่านตามเข็มนาฬิกา ถ้าทวนเข็มจะเป็นทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นงคขกอ่านได้2อย่างคือตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกา ด้านยาวเท่าไหร่ ด้านยาว ด้านกข3เมตร เพราะฉะนั้นคกับงอก็3เมตรด้วย เพราะมันตรงข้ามเท่ากัน ส่วนด้านหน้าความกว้างเท่าไหร่ ความกว้างกกับงอ2เมตร เพราะนั้นด้านหลังก็คือขอกับคอนี่2เมตรด้วยครูใช้สูตรเลยนะ ด้านนี้นะขอใช้สูตรตรงนี้เลยก็คือความกว้างคูณความยาวกว้างเท่าไหร่กว้าง2เมตรครูแทนค่าเลยนะ กว้างเท่าไหร่กว้าง2เมตรนะคะ ความยาวเท่าไหร่ความยาวคือ ความยาวคือ 3 เมตรครูแทนค่าเลย2คูณ3ได้ 6 การตอบพื้นที่ก็คือหน่วยตอบเป็นตาราง เพราะฉะนั้นถ้าให้เมตรมาคำตอบก็คือตารางเมตร เพราะนั้นข้อนี้พื้นที่ด้านในนี่ก็คือ 6 ตารางเมตร งงไหมคะ กว้างคูณยาว โอเคค่ะ รูปที่ 3 จะเป็นรูปการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสจัตุแปลว่า4 4ด้านเท่ากัน ด้านล่างนี่10 วา ขวาก็10 วาด้วย บนก็10 วา และก็ด้านซ้ายก็10 วา เพราะมันเท่ากัน สัญลักษณ์คือขีดเดียวนะคะ อย่างละขีด สี่เหลี่ยมที่ให้หาก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยม PQRS สี่เหลี่ยมที่ให้หาคือ PQRS ตอนนี้อ่านทวนเข็มนาฬิกานะคะ สูตรก็คือจะใช้ด้านคูณด้าน สูตรของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือใช้ด้านคูณด้านนะคะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะใช้กว้างคูณยาว สี่เหลี่ยมของพื้นผืนผ้าจะใช้กว้างคูณยาวอ่ะด้านคือ10 วา อีกด้านหนึ่งก็10 วา เพราะนั้น10คูณ10 10คูณ10เท่ากับ100 100 พื้นที่คำตอบก็คือตารางวา ตารางวาข้างบนที่เชื่อย่อเป็นตรอจุด แล้วก็วาตรอย่อมาจากตารางนะคะ10คูณ10ได้100ตารางวา เพราะนั้นพื้นที่ด้านในของสี่เหลี่ยมจัตุรัส PQRS ก็คือ100ตารางวาค่ะ นักเรียนพอฟังอธิบายการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสร็จแล้ว เชื่อให้ไปทำในลองทำในหน้าในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า182นะคะ เติมลงไปในนั้นเลย แล้วก็ส่งมาในคลิปเดี๋ยวคุณครูตรวจให้ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ